ในเวลาต่อไปนะครับ เราก็จะมาอธิษฐานกันเตือนกันเลยนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในเวลานี้ ลูกขออธิษฐานเพื่อคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน และร่มฤทธานุภาพป่าเด็งเป็นพิเศษที่จะมีความรัก ความเชื่อใจ และความถ่อมใจในการเชื่อฟัง แม้ไม่เข้าใจ ขอพระองค์ทรงให้พวกเราได้มีความสัตย์ซื่อในการเชื่อฟัง แม้ไม่เข้าใจ แม้มันจะขัดต่อความรู้สึก แต่เมื่อเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า หรือเป็นความต้องการของพระองค์ พวกเราพร้อมที่จะทำ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อพวกเราทุกคนที่จะมีความสัตย์ซื่อในการเดินกับพระองค์ ในการรับใช้พระเจ้า และที่สำคัญขอความสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์ ที่จะมีที่จะมีอย่างเต็มขนาด และขอพระองค์ทรงอวยพรผู้ที่สัตย์ซื่ออยู่แล้ว ให้มีมากขึ้นไปอีก เพื่อจะให้งานของพระองค์รุดหน้าไป เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรผู้ที่ถวายแล้ว ให้เขามีมากขึ้นไปอีก ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อนดา ที่เวลานี้เขาไม่สบาย ขอพระองค์ทรงปกคุมและปกป้อง ในการทรงนำของพระเจ้า ในการดูแลของพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงปกคุมปกป้องนดาด้วย ที่เป็นโรคเป็นโรคตับอักเสบบี ขอพระองค์ทรงปกคุมปกป้องหลานของลูก ที่อยู่ในท้องนดา ให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งใดที่ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงเคลื่อนออกไปจากชีวิตของเขา จากชีวิตครอบครัวของเขา และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อพี่แดงเป็นพิเศษ ที่จะมีความรัก มีความเข้าใจในภรรยา และมีความรักในองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงเล้าลมจิตใจให้เขาได้ที่อยากจะมาหาพระองค์ อยากจะมาลองชิมดูว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร ความน่ารัก ความรักของพระองค์ องค์พระเยซูนั้นเป็นอย่างไร ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขา และขอพระองค์ทรงเคลื่อนหัวใจที่ให้เขาได้อยากจะมาหาพระองค์ และขอพระองค์ทรงอวยพรในเวลานี้ในธุรกิจการงานของครอบครัวของณดาด้วย ที่จะเป็นกำลังหลักก็คือนดาในการทำงาน ในการดูแลสุขภาพ และขอเป่าประกาศในนามพระเยซูว่า ครอบครัวของนาดา เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อพี่นิด คุณอี และลูกชาย ขอพระองค์ทรงช่วยดูแลปกคุมปกป้อง และขอพระองค์ทรงอวยพรพี่อีเป็นพิเศษ ในการที่เขาอยากจะมาหาพระองค์ด้วยใจ และในสัปดาห์นี้ ที่เราจะพบครอบครัวของพี่นิด ทั้งครอบครัวรวมไปถึงแม่ของพี่นิดด้วย มีแม่พี่นิด มีสามีพี่นิดก็คือคุณอี และลูกชาย รวมไปถึงตัวพี่นิดเอง ขอพระองค์ทรงนำพาที่ในอาทิตย์นี้เราจะพบ เราจะเจอท่าน เราจะเจอครอบครัวนี้ และขอพระองค์ทรงอวยพรที่คริสตจักรของเราจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาในสัปดาห์นี้อย่างน้อยสี่คนในนามพระเยซู อย่างน้อยสี่คนที่ไม่รวมครอบครัวพินิจ ขอพระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับลูก ขอพระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับงานของพระองค์ และขอพระองค์ทรงผูกพันตัวของพวกเรา ขอพระองค์ทรงให้พวกเรานั้นมีความรัก มีความใส่ใจในคนใหม่ด้วย ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เชิญครับ
อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า เราอธิษฐานเผื่อนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในคริสตจักรของเรานะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและก็เทพรลงมาท่ามกลางเรานะคะอวยพรเราทุกคนครอบครัวแม่แดงครอบครัวอาจารย์ลอยครอบครัวน้องส้มน้องนดาแล้วก็พี่นิดแล้วก็พี่น้องอีกหลายๆคนนะคะที่มีส่วนที่สนับสนุนถวายค่าเช่าคริสตจักรมามามาถึงให้ทันท่วงทีแล้วก็ทันเวลานะคะสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเจ้าข้าพระเจ้าที่จะจัดเตรียมและอวยพรสำหรับค่าใช้จ่ายของคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราทุกคนนั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นบุคคลแห่งพระพรที่เราจะรับพระพรอวยพรครอบครัวพระเจ้าข้าอาจารย์ลอยที่จะเจรจาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าทำธุรกิจพระเจ้าข้าขายรถมือสองหรือมือหนึ่งพระเจ้าข้านิสสันป้ายแดงพระเจ้าข้าซึ่งเป็นช่องทางแห่งพระพรที่จะเคลื่อนคริสตจักรพระเจ้าข้าในสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายและต้องจ่ายอยู่เป็นประจำขอพระพรของพระเจ้านั้นมาสู่ครอบครัวของอาจารย์ลอยด้วยพระองค์เจ้าข้าและข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์โปรดอวยพรที่จะ มีรายรับพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่อย่างอัศจรรย์ที่เป็นพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ผ่านพระเจ้าข้าพเจ้าบุคคลแห่งพระพรที่พร้อมที่จะพระเจ้าเป็นผู้ที่สนับสนุนชีวิตการรับใช้เพราะข้าพระองค์ไม่มีอาชีพการงานใดๆพระองค์เจ้าข้าพเจ้าแต่รู้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูและข้าพระองค์ขอถวายพระเจ้าสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่รับมาเพื่องานพันธกิจของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรครอบครัวของ น้องอีน้องนิดพงษ์เจ้าค่ะน้องส้มน้องมดน้องนอด้าด้วยที่มีส่วนสนับสนุน งานของพระเจ้าในการถวาย พิเศษเข้ามาเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงจัดเตรียมพระบิดาพระเจ้า ในจำนวนเงิน ที่เราจะต้องจ่ายพระองค์เจ้าข้าพเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้กังวลแต่ไว้วางใจข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้กลัวแต่ข้าแต่เรามีความกล้าพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่จะวางภาระลง พระองค์เจ้าข้าขอบคุณสำหรับทุกหัวใจทุกมือที่มีหัวใจอธิษฐานเพื่อเราและทุกมือพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่ถวายเข้ามาจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซู เวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ครับสำหรับการจัดเตรียมวันเวลาดีๆเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อคริสตจักรร่วมฤทธานุภาพหัวหินและป่าเด็ง ที่จะมี ผู้นำเจ็ดสิบ ขอพระองค์ทรงจัดเตรียมและขอพระองค์ทรงนำพาที่เราจะเป็น ซีซั่นแรก ที่จะมีครบเจ็ดสิบคน และ เจ็ดสิบคน ที่เป็น ลูกของพระเจ้าที่เข้าใจในการรับใช้พระเจ้าที่เข้าใจในการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอให้เราได้มีเจ็ดสิบคนที่เป็นผู้นำแข็งแรงใน ในฝ่ายโลกแข็งแรงทั้งในฝ่ายวิญญาณ ขอพระองค์ทรงจัดเตรียม ให้กับพวกเราด้วยลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานเพื่อทีมนมัสการ ที่จะมี เครื่องดนตรีที่จะมีผู้เล่น ผู้นำนมัสการ ที่เต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่างน้อยลูกขออธิษฐานเพื่อ ผู้ที่เล่นกีตาร์ และกีตาร์ตัวใหม่ และคีย์บอร์ด และผู้ที่เล่นคีย์บอร์ด ได้อย่างสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของเขา เขาจะเล่นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ใช่เล่นด้วยเนื้อหนัง การเล่นถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น พระองค์ทรงได้ยิน พระองค์ทรงยอมรับ และพระองค์จะทรงฟัง ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อ ทีมมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ กล้อง โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆ ในการถ่ายทำ และขอพระองค์ทรงเสริมกำลังลูก ในการที่ลูกจะมี สมอง มีความคิด ในการ create คลิป ในการ create ในการถ่ายทำ มีความคิด เผื่อ ว่าในตอนต่อไปจะเป็นยังไง ในช่วงต่อไปเราจะทำยังไง ขอพระองค์ทรงให้ลูกได้มีความคิดสร้างสรรค์ ในการถ่ายคลิป รวมไปถึง อาจารย์ลอยด้วยที่เป็นผู้ตัดต่อ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังท่าน เพราะว่าท่านทำหลายสิ่ง ทำหลายอย่าง เพื่อพระองค์ เพื่องานของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังท่านเป็นพิเศษ อย่างมากหมดล้น ในการที่ได้ ทำ ใน งานของพระองค์ในการเป็นผู้ตัดต่อคลิป ขอพระองค์ทรงส่งคนเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย ที่พี่จะมา support หรือมา มา ช่วย แบ่งเบา งานของอาจารย์รอยในการตัดต่อ ขอพระองค์ทรงให้ลูก เองนั้น ได้มีใจในการที่จะเรียนรู้ และศึกษา ในการตัดต่อ ในเรื่องนี้ด้วย ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อ งานของผู้รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นงานของอาจารย์รอย ธุรกิจ ขายรถ เพจ Facebook YouTube นิสสัน ป้ายแดงทั่วไทย ในนามพระเยซูในเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ ธุรกิจ ที่จะ ขายได้อย่าง มากมาย ขายได้อย่าง ตรงตามเป้าประสงค์ของพระเจ้า ตรงตาม ตรงตามเป้าประสงค์ของพระองค์ และขอพระองค์ทรงอวยพรอาจารย์รอยที่จะ มี สิบรถ ในแต่ละเดือนคือ หนึ่งแสน บาท ขอพระองค์ทรงอวยพรธุรกิจการงานของเรา และเวลานี้ที่พระองค์จะทรง อวยพร นั้นขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมคำอธิษฐานของลูก ในทุกๆคำ และขอพระองค์ทรงอวยพรธุรกิจ ของ แม่แดง พี่แผน และตัวลูกเอง ที่ ทำงานบ้าน ดูแล บ้าน ก็ขอให้พระองค์ทรงเสริมเสริมกำลังและเสริมสติปัญญาให้กับลูก ในการที่ลูกจะมีกำลัง ในการ ดูแล งานต่างๆในบ้าน ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่เหมียว ที่จะมีกำลังในการทำงานออมสิน ในการทำงานแบงก์ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้อง ในการที่ทำงานนี้จะไม่ผิดพลาด ใดๆเลย ในนามพระเยซู เมื่อพระองค์ทรงอยู่ด้วย ทุกสิ่งจะเป็นไปได้ ตามน้ำพระทัยของพระองค์และขอพระองค์ทรงอวยพรที่พี่เหมียวจะได้ย้ายออกมาอยู่สาขาข้างนอก เพื่อจะได้มีการรับใช้พระเจ้าในวันเสาร์อาทิตย์ ขอพระองค์ทรง ฟังคำอธิษฐานของลูกและขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของลูก ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า นะคะได้ทำหนังสือที่จะเสนอไปที่โรงเรียน ประชานุเคราะห์ที่เพชรบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรอประทับตรายาง คาดว่านะคะถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้จะประสานงานกับผู้อำนวยการโรงเรียนเราจะไปยื่นหนังสือ วันอาทิตย์นี้ ถ้าพระเจ้าเคลื่อนแล้วก็เปิดประตูที่เราจะ ได้ต้อนรับนะคะเด็กๆอนุชนที่จะ ไปร่วมทำกิจกรรมนมัสการพระเจ้าของเราที่โบสถ์หัวหิน เรามีความเชื่อให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับการนี้ด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเคลื่อนพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงนำหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราก็เห็นถึงบริการกองทัพของพระคริสต์นั้นเคลื่อนไปขอพระองค์ทรงเปิดประตูแห่ง การที่ลูกจะพระองค์เจ้าข้าไปยื่นหนังสือให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนประชานุเคราะห์บริการที่หัวหินที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดเพชรบุรีขอพระเจ้าทรงโปรดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบริการเป็นแผนการของพระองค์และการทรงนำของพระองค์ขอให้เด็กๆได้รับการอนุญาตให้เขาได้ออกมาทำกิจกรรมในการนมัสการการฟังถ้อยคำของพระเจ้าร้องเพลงและได้เรียนรู้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าถึงความหมายของชีวิตที่แท้จริงของพวกเขาด้วยเราเชื่อเราจึงอธิษฐานและมอบ มอบความไว้วางใจในสำหรับการยื่นหนังสือนี้ต่อผู้อำนวยการในวันพรุ่งนี้ด้วยลูกจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ด้วยความเชื่อร่วมกันกับพี่น้องในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเมน
น ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาอธิษฐานกันต่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานเพื่อ ลูกของแม่แดงนะครับ ที่เป็นโรคมะเร็งขอพระองค์ทรงรักษา ทั้งภายใน รวมไปถึงจิตใจ และจิตวิญญาณ ของพี่ปูนะครับ ขอให้พระองค์ทรงรักษาเซลล์ทุกเซลล์ที่เป็นเซลล์ร้าย จะมาลายหายไปด้วยพระโลหิตของพระเจ้าที่อยู่ในตัวพี่ปูเอง นั้น ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และขออธิษฐานเพื่อพี่ปูเป็นพิเศษในเรื่อง ความรู้สึก ความรู้สึก ที่ ว้าเหว่ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพี่ปูด้วย และขอให้ พระองค์ทรง บอก และแนะนำเขา ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ พระองค์ทรงอยู่ในตัวของเขา เขาจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย เมื่อแสวงหาพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อ ครอบครัวของแม่แดง ที่เคยได้เอ่ยชื่อมานั้น ที่จะหายอย่างน่าอัศจรรย์ ในนามพระเยซู ไม่ว่าจะเป็นใครในครอบครัว ขอพระองค์ทรงรักษา ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นจอมทัพ พระองค์ทรงเป็นจอมเยโฮวายิเล พระองค์ทรงเป็นองค์อโดนาย พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ ผู้ที่เจ็บป่วย นะครับ รวมไปถึงอาจารย์รอย เป็นพิเศษที่ตอนนี้มีอาการเจ็บคอ ก็ขอให้พระองค์ทรงรักษา เพราะพระองค์ทรงเป็นแพทย์ แพทย์ผู้ประเสริฐ แพทย์ผู้น่ารัก ขอพระองค์ทรงรักษา คนของพระองค์ด้วย ที่จะมีเสียงกลับมาเป็นปกติ และขอพระองค์ทรงรักษาแม่ของลูกเอง ที่เจ็บ ป่วย ไม่ว่าจะเป็นปวดท้อง ปวดกระดูก ปวดหัว ต่างๆนานา ขอพระองค์ทรงรักษา และขอพระองค์ทรงเปิดเผยว่าสิ่งใดที่ควรจะทำ แม้ลูกไม่เข้าใจลูกก็จะทำ เพื่อให้แม่ของลูกนั้นหาย ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ การปกคุมและปกป้องของพระเจ้าเป็นพิเศษ ต่อพ่อของลูก ก็คือ พ่อทูล ในนามพระเยซูที่เขาจะมีกำลัง มี มีความ แข็งแรงและแข็งแกร่ง ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต อยู่ตัวคนเดียวในนามพระเยซู ขอความรักของพระองค์นั้นส่งถึง ขอความรักของลูกนั้นส่งถึง หาพ่อคนนี้ด้วย ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอความรัก นี้ส่งถึง ผู้ที่ลูกได้เอ่ยชื่อมาทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
สาธุการต่อพระเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเรื่องการเดินทาง ที่ได้ไปส่งแม่สวย ตอนเดินทางกลับก็ แม่แดงได้ สนทนาธรรมในพระวจนะคำของพระเจ้าใน ในหัวข้อ การตีสนิทกับพระองค์เจ้ามีความสัมพันธ์กับพระองค์เจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ ขับเคลื่อนให้ได้ผ่าน ให้แม่แดงได้ แนะนำในในการ ใกล้ชิดกับพระองค์เจ้าได้ได้เร็วขึ้น อยู่ๆแม่แดงก็บอกว่านั่นแหละแผนคุยกับพระเจ้าแล้วผมก็ยังว่าเอ๊ะคุยยังไงครับ แม่แดงแม่แดงบอกว่าที่ เวลาจะทำบาปหรือว่าจะ คิดร้ายกับใคร แผนนึกถึงพระเจ้าก่อนนั่นนั่นคือหมายความว่าเราตีใกล้ชิดกับพระองค์เจ้าแล้ว ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ที่ เปิดประตูให้ให้ผมได้สัมผัสได้เรียนรู้ถึง วิธีการที่จะใกล้ชิดพระองค์เจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าครับและวันนี้ลูกขออธิษฐานเพื่อแม่แดงเป็นพิเศษครับ ที่อาการเจ็บหน้าอกของแม่แดงก็ เริ่มทุเลาเบาบางลงแต่ว่ายังยังไม่หมดลูกขออธิษฐานให้พระองค์เจ้า รักษาแม่แดงให้ หายเป็นปกติโดยเร็ววันเพื่อที่จะได้ ทำภารกิจต่อไปในนามพระเยซูคริสต์ครับ
อาเมน อาเมน ขอบคุณค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาอธิษฐานกันต่อนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ ส้มนะครับคือภรรยาของลูกในการที่ พระองค์จะทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บ โรคเบาหวานความดันไขมัน และเรื่องการ ปวด ข้อปวดแขนปวดกระดูกต่างๆ ขอพระองค์ทรงรักษาให้หายโดยนามของพระองค์พระเยซูคริสต์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงรักษาให้หายไปเลยในนามพระเยซูที่เขาจะไปหาหมออีกครั้ง ใน อีก สองสาม เดือนนี้ ที่จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนี้อีกต่อไป ลูกเป่าประกาศในนามพระเยซู ลูกของพระองค์นี้ จะไม่เป็นโรคใดเลยในนามพระเยซูคริสต์อาเมน และขออธิษฐานเพื่อนะครับ การทรงนำของพระเจ้า ใน ในสื่อโซเชียลต่างๆ ขอพระองค์ทรงอวยพรนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูอะไรนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อ การงานของพระองค์ การประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ผ่านทาง Facebook YouTube หรือ TikTok ที่จะมีผู้ติดตาม สองพัน คนในคลาสแรก ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และขอให้ถ้อยคำของพระองค์ ขอให้คลิปเสียง วิดีโอ การนมัสการ การแบ่งปันวจนะคำของพระองค์ เข้าไปตกอยู่ในใจของพี่น้องที่ได้รับฟัง รับชม คลิปวิดีโอของเราผ่าน YouTube ผ่าน Facebook และ TikTok ขอพระองค์ทรงอวยพรอย่างเต็มขนาดที่คลิปของเราทุกคลิป จะมีพลัง ในการเผยแพร่ถ้อยคำของพระองค์ ในการเผยแพร่ความรักของพระองค์ ผ่านทางสื่อโซเชียลนี้ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนครับ
ลูกขออธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซู เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่เหมียว พี่เหมียว ที่จะเป็นที่เป็นเจ้าของที่ ที่แม่แดงได้ทำงานอยู่นะครับ เขามีใจที่จะขายที่ดินของเขา ที่จะขายสวนของเขา ขอให้พระองค์ทรงนำพาคนเข้ามาซื้อในที่ดินนี้ ในราคา แปดล้านกว่านะครับ ในนามพระเยซูที่จะมีคนเข้ามาดู มาชม มาเห็น ขี่รถผ่าน แล้วถูกตาต้องใจ มาติดต่อสอบถาม พูดคุย และตัดสินใจซื้อเลยในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรงนำพาที่ความเชื่อของเรา แม้เมล็ดคัสตาร์ดก็สั่งภูเขาเคลื่อนลงทะเลได้ ก็ขอพระองค์ทรงนำพาที่เราจะเป็น เป็นผู้นั้นที่สั่งให้มีลูกค้า มีคนมาดู มาเห็น มาผ่าน มาชม แล้วถูกใจ แล้วชอบ เห็นราคา แล้วซื้อเลยไม่ต่อแม้แต่บาทเดียว ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนอาเมนค่ะ
อาเมนครับ
และเวลานี้ขออธิษฐานเผื่อ คุณแชมป์นะครับที่เป็นเจ้าของบ้าน ที่คริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน นะครับเป็นผู้เช่าอยู่ ขอพระองค์ทรงอวยพรในเรื่องธุรกิจ ในเรื่องการงาน ขอพระองค์ทรงให้ธุรกิจการงานของเขานั้นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และรุ่งเรือง ในนามของพระเยซูคริสต์เมื่อเขาช่วยคนของพระองค์เมื่อเขาช่วยและ เมื่อเขาช่วย คนของพระองค์ เพียงเล็กน้อย พระองค์ก็จะช่วยช่วยเขา อย่างมากมายในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงปกคุมปกป้องนะครับคุณแชมป์ ที่เป็นเจ้าของบ้านที่เราได้ทำการเช่าอยู่และขอพระองค์ทรงรักษาพ่อของเขาที่เป็นโรคมะเร็งเช่นเดียวกันขอพระองค์ทรงรักษาพ่อของเขาด้วยที่จะหาย ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่เราได้อธิษฐานเผื่อเขาขอพระองค์ทรงรักษาให้เขาได้เห็นความน่ารัก ให้เห็นความอัศจรรย์ของพระเจ้า ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอพระองค์ทรง ตอบคำอธิษฐานของลูกและ อธิษฐานเผื่อเขาด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนมี คำอธิษฐานอีกไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ ขอแม่แดงนะครับเป็นเป็นพรนะครับอวยพรลูกๆครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราใช้เวลาอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะถ้าเราสัตย์ซื่อถ้าเราไม่ย่อท้อนะคะที่จะทำการดี พระเจ้าเองจะเป็นผู้ที่ อำนวยพระพรแก่เราแล้วก็อวยชัยแก่เราด้วย สาธุการพระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่ในบ่ายวันนี้พระองค์เจ้าข้าพเจ้าเราได้เห็นถึงการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางเราเมื่อเราร้องทูลกับพระองค์และพระองค์ทรงฟังขอบคุณสำหรับที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเราทุกๆเรื่องและบางเรื่องกันพระองค์เจ้าข้าพเจ้ากำลังเดินทางมาถึงชีวิตของเราด้วย ขอบคุณพระองค์แยกย้ายกันชั่วคราวพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเราจะพบกันในภาคค่ำอธิษฐานทั้งผู้ที่อธิษฐานร่วมกันที่นี่และอวยพรผู้ที่รับฟังคลิปเสียงของเราด้วยท่านเองทุกท่านจะได้รับพระพรปริกาอย่างเต็มล้นเมื่อท่านมีความเชื่อและร่วมอธิษฐานอาเมนกับเรามอบกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรค่ะ